รอวันดอกไม้บาน เป็นความหมายที่ดีมากโดยเฉพาะเนื้อหาในเพลงนะคะ จากคุณหมอปิติค่ะ คุณผู้ฟังคะ เดี๋ยวเราจะมา ดิฉันพิจารณาแล้วว่าคือตั้งใจฟังเนี่ย ดิฉันว่าจะต้องเป็นเนื้อหาที่เหมือนกับว่าเราจะต้องผ่านพ้นอะไรในชีวิตนะคะ ซึ่งไปเข้ากับสภาพจิตใจ ซึ่งบางคนบอกว่าฉันไม่ได้เป็นซึมเศร้านะ แต่ฉันกำลังเศร้านะคะ แต่พอฟังเพลงแล้วมันเหมือนมีพลังชีวิตว่า ความเศร้าความทุกข์เหล่านั้นนะมันจะผ่านพ้นไปได้ คุณหมอคะ
ครับ
ช่วยอธิบายเพลงนี้ด้วยนะคะ
ก่อนอื่นต้องบอกว่าเพลงเนี่ยมันมันเป็นมีพลังพิเศษ
อืม
มีพลังพิเศษเพลงเนี่ยให้ความรัก ให้ความรักเพลงเพลงแต่ละเพลงเนี่ยความหมายของมันเนี่ยทั้งความหมายด้วยทั้งเมโลดี้ทำทำนองเนี่ยมีผลต่อจิตใจมากเลยนะ
อืม
เพลงนี้เนี่ยรอวันดอกไม้บานเนี่ย เอ่อคือคือปกติเนี่ยผมก็ชอบทำเพลงเกี่ยวกับเพลงสร้างสรรค์สังคม
ค่ะ
นะครับ ก็เราทำผมทำเพลงสร้างสรรค์สังคมนี่มันเยอะมากเลยเพียงแต่ว่าเพลงสร้างสรรค์สังคมเนี่ย ก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยม ไม่เป็นที่นิยมเพราะรู้สึกว่าเออก็ก็มีนะมีมีเพียงแต่ว่าเราอาจจะเผยแพร่น้อยไปหน่อยหรือไม่ก็เราอาจจะได้รับการเผยแพร่ไม่มากเหมือนกับ
อืม
เออ บริษัทใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็อาศัยช่องทางนี้ก็ดีนะฮะจะได้มาเผยแพร่แต่เพลงเราเนี่ยลง
อือฮึ
YouTube เยอะมากเลย
ค่ะ
เพลงเพลงอันนี้เนี่ย original มันก็คือเพลงคิตะคุนิโนะฮารุ คิด
เป็นเพลงญี่ปุ่น
เป็นเพลงญี่ปุ่นเลยจำได้ว่าตอนนั้นผมไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อปีประมาณหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปดหรือก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่แน่ใจเพลงนี้ดังมากเลย เพลงนี้ดังดังมากเลย
อืม ความหมายเดียวกันไหมคะคุณหมอ
ความหมาย คิตะคุนิโนะฮารุเนี่ยคิตะแปลว่าทิศเหนือคิตะคุนิคุนิว่าประเทศทางเหนือโนะฮารุฮารุญี่ปุ่นแปลว่าดอกไม้บาน
ดอกไม้มา
แปลว่า ความหมายจริงๆอันนี้ก็คือ พูดถึงดอกไม้บานทางเหนือของประเทศญี่ปุ่นในเพลงมันก็พูดถึงเกี่ยวกับเนี่ยเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่มันต้องจากบ้านจากเมืองอะไรไปอย่างเงี้ยนะแล้วก็แบบ
อืม
แบบว่า มันก็คิดถึงบ้านถึงอะไรอย่างเงี้ยนะทำนองเนี้ยมันเป็นความหมายทำนองนี้ก็คือว่า ดอกไม้บานมันมีส่วนสำคัญเกี่ยวกับเรื่องทำให้ สภาพจิตดีให้สดชื่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เพลงนี้ก็กลับมาดังอีกครั้งหนึ่งตอนประเทศญี่ปุ่นเกิดสึนามิ
โอ้
สึนามิเพราะสึนามิเนี่ยแถวนั้นอะแถวเซนได แถวอะไรก็ตามเนี่ยแถวนั้นเซนไดทางเหนือเนี่ยฟุกุชิมะเนี่ย
อืม
คนตายประมาณ แปดพัน คน นะฮะ
อือฮึ
เพลงนี้ก็กลับมาดังอีกครั้งหนึ่งดังเพื่อที่จะให้กำลังใจกับคนญี่ปุ่นในช่วงนั้นว่า
อือฮึ
รอวันดอกดอกไม้บานนะ ดอกไม้บานทางเหนือของประเทศญี่ปุ่น ก็คือคิตะคุนิโนะฮารุเซนไดมันอยู่ทางเหนือไงนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอา
ค่ะ
เอา เพลงนี้เนี่ย เอาทำนองเพลงนี้ มาใส่เนื้อไทยแล้วก็ชื่อว่ารอวันดอกไม้บานเพื่อให้กำลังใจกับคนที่แบบอาจจะมีปัญหาทางด้าน
ค่ะ
ครอบครัว
อืม
ปัญหาทางด้านการสูญเสียอะไรเงี้ยแล้วก็มาฟังเพลงนี้มันก็จะทำให้ อารมณ์ดีขึ้นและเพลงนี้ก็เป็นเพลงซึ่งแบบว่า ผมว่ามันมีเมโลดี้ที่มันสวยงาม
อืม
การที่เราได้ฟังเพลงที่มันมีเมโลดี้สวยงามอย่างเงี้ยมันก็จะ ทำให้คนมีความสุขถึงแม้มันในเนื้อเพลงอาจจะแบบไม่เกี่ยวข้องอะไรอย่างก็ตามนะ
อืม
แต่เพลงนี้เนี่ยก็มีทั้งเมโลดี้ที่มันสวยงามแล้วก็ เนื้อเนื้อเพลงก็มีความหมายดีเพราะฉะนั้นก็อยากให้พวกเราก็ถ้าสมมติเกิดอยากจะฟังอีกครั้งหนึ่งก็ เปิด YouTube ได้เลยนะฮะ รอวันดอกไม้บานแล้วก็ใส่ชื่อปิติไปก็คงจะเจอ นะครับเพราะเพลงนี้ก็เป็นเพลงเพลงที่แบบ
อืม
ที่จริงแล้วเนี่ยมีการถกเถียงกันนะระหว่างคนญี่ปุ่นกับคนจีน ว่าเพลงนี้ใครเป็นเจ้าของ
อืม
คนจีนก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็น original เพราะมันมีเนื้อจีนด้วย
อ๋อค่ะ
เนื้อญี่ปุ่นด้วยแต่คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเป็นต้นกำเนิดแต่แต่ด้วยว่าตัวเองเนี่ยเราเป็นที่จริงเราก็เป็นคนจีนนะ
ค่ะ
เราก็มีเชื้อจีนแล้วเราก็เป็นนักเรียนเก่าญี่ปุ่นเราก็มีความรู้สึกว่าเออ คนญี่ปุ่นเขาจะ เขาจะไม่เอาของของใครมาโดยที่ คือคือจะไม่ก๊อปปี้ของของใครอ่ะหมายถึงว่าโดยอย่างนี้เขาจะถือมาเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเออก็ตัดสินเอาเองแล้วกันว่าจะเป็นของใครแต่เราไม่สนใจ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เราเอาทำนองเข้ามาเราก็ยอมรับว่าเราทำนองเข้ามาแล้วเรามาใส่เนื้อไทย
ค่ะ
ครับ
อืมตอนนี้ถามว่า อาจารย์คะในกำลังสนใจเรื่องของภาวะซึมเศร้าเนี่ย
ครับ ครับ
เราพูดถึงผู้สูงอายุแต่ในขณะเดียวกันที่ฉันมองนะว่าคนต่างจังหวัดน่ะในวัยเกษียณก็มีกิจกรรมหลากหลายเยอะมากแม้กระทั่งโรงเรียน ผู้สูงอายุน่ารักจะแต่งตัวนักเรียนแล้วก็
ครับ
ลูกหลานเนี่ยจะไปส่งตอนเช้าถึงเวลาเย็นก็รับกลับ
ครับ
ผู้สูงอายุดิฉันอันนี้อันนี้คือเข้าไปดูเองเลยนะ
เข้าไปดูเอง
แล้วก็ไปถามผู้สูงอายุทุกท่านเลยรู้สึกว่าเขาเบิกบานใจ
ครับ ใช่
แล้วก็รอคือในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย เขาจะเรียนแค่สามวันเขาจะไปต่อรองกับคุณครูเลยนะเขาเรียนห้าวันเต็มได้ไหมแสดงว่าเขามีความสุข
ครับ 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 ใช่ผมเนี่ย คิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็นมากเลย คนสูงอายุเนี่ยบางทีเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปที่ไหน นะ
อืม
เขาต้องมีกิจกรรม ซึ่งถ้าถ้าพวกถ้าคนกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเขาได้จับจับกลุ่มกันเขาก็จะมีความสุขเขาจะมาร้องรำทำเพลง
ค่ะ
เวลามีกิจกรรมก็เขาเรียกว่าอะไรได้ไปทำบุญร่วมกัน
ค่ะ
ได้ไปทอดผ้าป่าซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คนกลุ่มนี้มีอายุยืนยาว เขาพบว่า
อืม
ผู้สูงอายุเนี่ยที่มีอายุเกินหนึ่งร้อยปีเนี่ยพวกนี้มีกิจกรรมทั้งนั้นเลย
ค่ะ
มีกิจกรรมนะชอบทำบุญ
อืม
ชอบร้องรำทำเพลง แล้วก็ชอบสังคม
ค่ะ
โซเชียลสำสำคัญมากเลยนะชอบสังคม
อืม
มี positive thinking
อืม
นะช่วยเหลือเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันอันนี้คือลักษณะของ เอ่อการที่จะมีชีวิตยืนยาวเกินร้อยปีในผู้สูงอายุ
ขออนุญาตนะคะ ขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะในรายการของเราเราจะพูดเรื่องด้านสุขภาพนะคะ พร้อมแบบกันด้านจิตใจ แล้วก็
ครับ
การคิดบวก
อ่า
positive อย่างที่คุณหมอพูด
ต้อง positive thinking พวกนี้เนี่ยปรากฏว่าไม่ว่าประเทศไหนในโลกที่คนมีอายุหนึ่งร้อยปี
ค่ะ
เป็นอย่างนี้หมดเลยนะ
อืม
ผมได้ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของผู้สูงอายุที่มีอายุเกินหนึ่งร้อยปีในประเทศไทยก็เป็นแบบนี้
ค่ะ อืม
โดยเราเอาข้อมูลมาจากฝรั่งฝรั่งนี่ก็เป็นแบบนี้หมดเลยนะ
ค่ะ
ฝรั่งเนี่ยเขาก็เขาก็จะมีพื้นฐานแบบนี้ เขาก็ไป ดูดูผู้สูงอายุในบ้านพักคนชราต่างๆพวกนี้ positive thinking
อืม
นะมีความคิดดีชอบช่วยเหลือคน นะอยากจะให้แล้วก็ เขาเนี่ยทุกคนเนี่ยอยากมีชีวิตอยู่
ค่ะ
ทุกคนอยากมีชีวิตอยู่แล้วก็ถามว่าทำไมคุณถึงอยากมีชีวิตอยู่เขาก็บอกว่า
อืม
เขาอยากมีชีวิตอยู่เพื่อที่เขาต้องการที่จะถ่ายทอด ประสบการณ์ชีวิตของเขาไปให้ลูกหลานขณะเดียวกันเขาก็ต้องการถ่ายทอด
อืม
ว่าทำอย่างไรเขาถึง มีอายุได้ยืนยาวขนาดนี้ถ้าพวกคุณต้องการ
อือฮึ
ผมเนี่ยชอบอันนี้มากเลย
ค่ะ
ผมก็เลยเอาสิ่งนี้เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับตัวเอง
อืม
ทุกวันนี้ผมทำงานผมก็มีเป้าหมายว่าเออโอเค ผมจะต้องการสิ่งเหล่านี้ อย่างผมสสสอนหนังสือเสาร์อาทิตย์
อือฮึ
เสาร์ผมสอนหนังสือก็ทุกวันผมก็มีความเป้าหมายว่าผมเนี่ย ตั้งใจที่จะให้ลูกศิษย์เต็มที่
ค่ะ
โดยอาศัยประสบการณ์ในชีวิตของเราที่เราผ่านพ้นการเป็นหมอโรคผิวหนังหมอเวชศาสตร์ชะลอวัยอะไรต่างๆเราก็จะถ่ายทอดให้เขาหมด
อืม
แล้วเราก็คือการการที่เรามี positive thinking แบบนี้ก็ทำให้เรามีความสุขนะฮะ
อือ ๆ
ในการที่เราได้ถ่ายทอดให้เขา
ค่ะ
เราก็รู้สึกเออโอเคนะชีวิตเรา เออวันหนึ่งนะเราได้สอนเต็มที่เลยได้ ได้ได้มองเขาผมไม่ชอบสอนออนไลน์นะ
อือ
เพราะออนไลน์นี่ผมจับจับไม่ได้ว่าเด็กเนี่ยรู้สึกยังไง
ค่ะๆ ค่ะ ใช่
แต่ถ้าอย่างเงี้ย onsite เราก็จะเห็นมองตาเขา
ค่ะ
มองเขาเขาเข้าใจไหมถ้าเขาเข้าใจเขาก็พยักหน้าเราก็รู้สึกโอเคผ่านไปแต่ถ้าเขาไม่เข้าใจเขาก็จะทำท่าทำทางซึ่งเราจะรู้เลยว่าเขาไม่เข้าใจจุดไหนแต่ละคนจะไม่เข้าใจไม่เหมือนกัน
อา อืม ไม่เหมือนกันอืม
ไม่เหมือนกัน ในการที่เราเป็นครูบาอาจารย์เราก็จะต้องบอกเขาเลยว่าโอเคคุณเนี่ยจุดนี้จุดนี้ไม่เข้าใจคนเวลาเขารับเข้ามาเนี่ย
อืม
สมมติข้อมูลเดียวกันแต่เขาแปลผลไปเป็นคนละอย่างก็มีนะฮะ นะจากการที่เราไม่
อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาหรือนักเรียนธรรมดาแม้กระทั่งพวกหมอแหละบางทีเราพูดอย่างหนึ่งเขาเข้าใจไปอีกแบบหนึ่งเราก็ต้องพยายามเขาเรียกว่าอะไร
อืม
กระล่อมตะล่อมให้เข้ามาอยู่ใน concept ที่มันถูกต้องแบบเดียวกันแล้วเราสอนให้เขาคิดเนี่ย
ค่ะ
เราได้สอนหนังสือเราก็มีเป้าหมายว่าเราอยากจะทำสิ่งเหล่านี้
อืม
นะแล้วมันทำให้เรามีพลังชีวิตขึ้นมาเข้าใจไหมฮะ
อืม
ทำให้เรามีพลังชีวิตเราอันนี้ก็ถือว่าเป็นการคิดบวกแล้วเราก็มีพลังชีวิตในการที่ต้องการให้เขาเนี่ย ต้องการให้เขาเนี่ยได้รับความรู้จากเราผมคงไม่บอกว่าผมเนี่ยจะถ่ายทอดความเป็นคนดีอะไรของผมว่าผมก็ไม่แน่ใจตัวเองเราก็ <laughs> เราก็ทำในหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแต่สิ่งที่เราคิดว่าเราเนี่ย
อืม
เอ่อได้แน่ๆก็คือความรู้ที่เรามีมา จากการที่เราไปเรียนหนังสือในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาระยะเวลาสี่สิบปีเราทำให้เขาเต็มที่
ค่ะ ค่อนชีวิตแล้วนะ
ค่อนชีวิตละนะ
นะคะ แล้วอาจารย์ก็บ่มเพาะในสิ่งเหล่านี้แต่ดิฉันกำลังมองว่าอาจารย์ไม่ได้มีเฉพาะตำราหรือที่ไปเรียนมาประสบการณ์ต่างๆแต่อาจารย์มีมากไปกว่านั้น
ใช่ เออแล้วก็ คือเราก็มีความรู้สึกว่าเราได้เราอยากทำ อยากทำในสิ่งที่เราสามารถจะทำได้ เพราะเอิญ คือเราก็ เราก็ได้เป็นนักร้องด้วยเราก็ได้มาร้องเพลง
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าแล้วเราได้มาสอนเกี่ยวกับดนตรีบำบัดด้วยแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออเพลงเนี่ยมันก็สร้างพลังชีวิตให้กับคน
อืม
ให้พลังแก่ความรักขณะเดียวกันเราก็ทำให้ตัวเราเองมีความสุข
อืม อืมอืม
นะ แล้วเราก็ได้ผลงานอ่ะพอได้ผลงานมันก็เหมือนกันมันก็ทำให้เราคิดว่าเราเนี่ยมีประโยชน์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะ ที่จะ ทำงานพวกนี้เพราะ
ค่ะ
เออเนี่ยผมก็ที่จริงได้รวบรวมผลงานตัวเองไปเยอะเลยนะแต่ใส่ไว้ในหนังสือดนตรีบำบัดก็ยังไม่ได้ออกแต่คิดว่าปลายเดือนปลายเดือนมกรานี้น่าจะเสร็จละ
อืม อืม
นะก็จะมีผลงานของเราเราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยเอออยากทำงานแบบนี้เนี่ยอันอันนี้ไม่ใช่เพื่อตัวเองละไม่ได้เพื่อลูกศิษย์ละเพราะว่าการเรียนแพทย์นี่เป็นคนกลุ่มเล็กๆน้อยๆแล้วก็ให้เขาเนี่ย ไปเผยแพร่ให้กับคนไข้แต่สิ่งเหล่านี้คือเราอยากทำให้ ให้กับวงการ
อืม
แล้วก็มีแต่เพลงเนี่ยผมก็จะมีแต่เพลงสร้างสรรค์ซะเยอะมากเลย แล้วก็ และการที่เราได้ทำสิ่งเหล่านี้ที่หนึ่งเป็นสิ่งที่เรารัก สิ่งที่ที่จริงก็เคยบอกว่าเราเราไม่รู้หรอกว่าเราอยากเป็นนักร้อง
อืมอืม
นะ เราอยากเป็นนักร้องเดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวอีกหน่อยจะมาคุยกันว่าผมอยากเป็นอะไรเดี๋ยวฟังแล้วจะตกใจแหละว่าเด็กๆเราเป็นอะไร
<chuckles>
เราก็อยากจะพอเราได้ทำอันนี้ปั๊บเนี่ยเราก็รู้สึกแบบเออนะดี เราตอนนี้ผมยังมีความคิดเลยว่าต่อไปนี้เนี่ยผมก็จะทำประโยชน์ให้กับวงการอันนี้ส่วนส่วนส่วนในเรื่องของวงการดนตรีนะ
ค่ะ
นอกจากเราแต่งหนังสือเรื่องดนตรีบำบัดเราเราก็อยากจะให้พวกนักดนตรีนักร้องได้อ่านเพื่อที่จะเอาวิชาอันนี้เนี่ยไป
ค่ะ
เรียกว่าจุดประกายให้เขาเนี่ยเอาไป ใช้รักษาคนไปดูแลคน คนที่มีอาการซึมเศร้านอนไม่หลับนี่ได้หมดเลยนะ
นะคะ
ซึมเศร้านอนไม่หลับคือคือช่วยช่วยเสริมเอางี้ว่าช่วยเสริมมันอาจจะไม่เหมือนกับยาแบบแผนปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อืมอืม
แต่เรียกว่าบางคนก็ชอบนะบางคนเพราะว่ามันเป็น มันเหมือนกับว่าเป็นยาแต่เป็นดนตรี
อืม
เราไม่ได้กินยาเม็ดเพราะยาเม็ดมี side effect เยอะ
ใช่
เวลาจะซึมแต่ดนตรีเนี่ยมันก็จะ มันก็จะแบบ soft อ่ะเป็น soft นี่เป็น
นะคะ
soft soft side
อาจารย์เรียนถามจริงๆอาจารย์หมอคะว่า คนที่มีภาวะอย่างนี้อาจจะอ่อนๆหรือรู้สึกว่าเข้มแล้วนะรู้สึกว่าเครียดแล้วก็ไม่อยากอยู่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ใช้ดนตรีบำบัดอย่างที่คุณหมอพูดเนี่ย มันพอจะเยียวยาได้ไหมคะ
ยังไงก็เยียวยาได้
ยังไงก็ได้
ยังไงก็เยียวยาได้เพียงแต่ว่าเราจะต้องเลือกเพลงให้ถูก
อา อืม
เลือกเพลงให้ถูกบางทีเนี่ยเรานึกไม่ถึงเลยนะ
ค่ะ
ว่าเพลงเนี่ยมันจะช่วยได้
ค่ะ
มันจะช่วยได้ผมเนี่ยเจอกับตัวเองเลยเพลงที่เราร้องเราร้องไปเราก็ร้องไปเรื่อยๆเราไม่เคยเจอความทุกข์เท่าไหร่เราก็ไม่คิด
อืม ค่ะ
แต่ครั้งหนึ่งเนี่ยในชีวิตเราเกิดอุบัติเหตุในชีวิตซึ่งทำให้เราเนี่ย มีสภาพจิตใจซึ่งมันโอเคเราดาวลง
ค่ะ
เราก็ได้ฟังเพลงของเรา พอได้ฟังเพลงของเราปั๊บในในเนื้อเพลงเนี่ยมันมีการสอนอยู่ในนั้นเลย
อืมๆ อืมๆ
สอนตัวเราอยู่ในนั้นเราก็เอามารีไวซ์แล้วเราก็ฟังมันโอ้มัน มันปูดขึ้นมาเลยนะ มันเพิ่มมันเพิ่มพลังชีวิตให้กับเราเลย
นี่ขนาดร้องเองนะ
อ่าเราแต่ตอนที่เราร้องเองเนี่ยเราไม่ได้คิดอะไรไง
เราไม่ได้คิดเนาะอืม
เราไม่ได้คิดอะไรแล้วตอนนั้นเราก็ปกติเราก็ร้องเต็มที่แต่พอคราวเนี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้คิดจะฟังเพลงนี้ด้วยเผอิญเพลงเนี้ยเกิดเปิดขึ้นมาปั๊บโอ้ย มันทำให้เราเราต้องเลยต้องกรอกลับไปอีกแล้วเราก็ฟังอีก
อา
โอ้โหมันมีพลังชีวิตขึ้นมาทำให้เรานี่รู้สึก อยากจะสู้กับมัน
อืม
และในที่สุดเราก็ฟังมันเรื่อยๆแล้วมันก็และในที่สุดผสมผสานกับเพลงร่วมกับระยะเวลาที่มันเกิดขึ้นนะ
อืม
ระยะเวลามันช่วยเราได้หลายๆอย่างนะ
อือฮึ
แต่ช่วงที่เราเนี่ยอยู่ในช่วง crisis เราเนี่ยบางทีมันอาจจะระยะเวลามันอาจจะ อาจจะไม่ทัน
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อืม
เราก็ต้องอาศัยดนตรีแล้วก็อาศัยสติมันก็ช่วยกันในที่สุดเราก็ผ่านพ้นสิ่งเหล่านี้ได้
ค่ะ
นะครับ
แต่ดิฉันเห็นเห็นชัดเจนอยู่อย่างหนึ่งนะคะ คือคนนอนไม่หลับเนี่ยเขาบอกว่าเบื้องต้นเลยคือ
อืม
กลุ่มแฟนรายการส่วนใหญ่ก็คือ
ครับ
ปฏิเสธยานอนหลับ
ใช่
นะคะกลัวว่ามันจะชิน
คือยานอนหลับเนี่ยถ้าคนไม่กินเนี่ยไม่รู้เลยนะคือนอกจากนอกจากมัน
อืม
นอกจากว่าที่จริงมันทำให้นอนหลับนะแต่บางคนก็นอนไม่หลับยิ่งคุณทานไปเยอะๆเนี่ยคุณบางทีมันเกิด tolerance มันเกิดการดื้อมันก็นอนไม่หลับแล้วบางครั้งเนี่ย
ใช่
side effect ของมันเยอะมากเลยระหว่างที่บางคนเนี่ย
อืม
side effect ก็คือระหว่างที่ ก่อนที่คุณจะนอนหลับคุณทำอะไรไปเขาไม่รู้ตัวเลยนะ
อืม
เขาไม่รู้เรื่องเลยบางครั้งมันจะเกิดภาวะที่เขาเรียกว่า amnesia มันมีทั้งเกิดภาวะ anterograde amnesia retrograde amnesia ซึ่งเจอเยอะเจอในเจอในยานอนหลับเยอะมากเลยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคนไข้คนนี้กินแล้วจะเกิดหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลต่อเรื่องของจิตใจแล้วบางคนเนี่ยทานยานอนหลับมากๆไปนานๆเนี่ยเขาบอกว่ามันอาจจะมีผลทำให้เกิดโรคจิตขึ้นได้ในภายหลัง
อืม อืม อืม
นะ
นะคะคุณผู้ฟังน่าสนใจทีเดียว
ทำให้เกิด โรคจิตขึ้นได้ในภายหลัง
ใช่ อย่างที่
ผมเนี่ย ผมไม่รู้จะพูดเรื่องกัญชาดีอะไรมันก็อย่าพูดเลยนะ <laughs> กัญชานี่มันยังมีเรื่องที่เป็นแบบ controversial อยู่
ค่ะคุณผู้ฟังคะน่าสนใจเดี๋ยวเราจะไปต่อในชั่วโมงที่สองค่ะ
ครับ
ยังไงก็ทำจิตใจให้สงบสุขนะคะแต่วิธีการเนี่ยวิธีการที่จะทำให้จิตใจสงบคุณหมอก็ได้พูดในรายการแล้วอย่าฟังเพลินนะคะแต่ละท่อนแต่ละเนื้อความที่คุณหมอพูด